พอคะถูกอายัดทรัพย์ไปเบื้องต้นนะคะมีอะไรจะชี้แจงไหมคะ
ทางทนายความเนี่ยเขาก็พยายามติดต่อมาว่าวันนี้คุณพอไม่มา แต่ว่าเจ้าพนักงานสืบสวนของเราเนี่ยฮะเขาไม่อนุญาตเพราะว่าเรามีหนังสือชัดเจนไปแล้ว การขัดหมายเรียกนะฮะมีความผิด ส่งการขัดหนังสือเรียกของคุณพอเนี่ยฮะไปเปรียบเทียบความผิดกับทางตำรวจนะฮะมีโทษจำคุกเราส่งให้ตำรวจไปดำเนินตามตามขั้นตอนต่อไป หนังสือเรียกนะฮะให้คุณพอนะฮะในฐานะกรรมการบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ปเนี่ยนะครับ มาชี้แจงข้อเท็จจริง ในวันนี้ สิบโมงนะครับ ก็ทางทนายความเนี่ยเขาก็พยายามติดต่อมาว่าวันนี้คุณพอไม่มา แล้วก็จะขอเลื่อนไป สิบห้า วัน แต่ว่าเจ้าพนักงานสืบสวนของเราเนี่ยฮะเขาเขาไม่อนุญาต เพราะว่าเรามีหนังสือชัดเจนไปแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะส่ง นะฮะ การขัดหนังสือเรียกของคุณพอเนี่ยฮะไปเปรียบเทียบความผิดกับทางตำรวจนะฮะมีโทษ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้เราส่งให้ตำรวจไปดำเนินตามตามขั้นตอนต่อไป
แม้แต่ทนายวันนี้เขาก็ไม่ส่งเป็นตัวแทนให้มาเหรอคะ
ครับ ครับทนายเขาก็พยายามที่จะเลี่ยงที่ว่าจะมาช่วงบ่ายหรือว่า สิบห้า วันเนี่ยนะครับ ซึ่ง เราพิจารณาแล้วมันเป็นเหตุเร่งด่วนที่เราจะจำเป็นต้อง เอ่อ เรียกสอบข้อเท็จจริงตรงนี้นะฮะเราก็ ไม่ให้มีการเลื่อนนะฮะจะต้องมาวันนี้นะฮะแต่
คราวนี้สคบก็แจ้งเขาไปเลยใช่ไหมคะว่าไม่ต้องมาแล้ว
เหตุผลที่เขาว่าทำไมถึงไม่มาคะ
เดี๋ยวจะ
ครับ ครับเหตุเหตุผลเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมนะครับว่าจะมาวันนี้นะฮะขอเลื่อนไป สิบห้า วัน แต่เจ้าพนักงานพนักงานเราก็ไม่เห็นชอบตรงนี้นะฮะไม่เห็นด้วย
ไม่พร้อมด้วยเหตุอะไรคะ
ครับเขาไม่ได้แจ้งนะครับเขาไม่ได้แจ้งครับ
ไม่พร้อม บอกแค่ว่าไม่พร้อม
ครับจะขอเลื่อนเป็นบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ให้ผู้รับมอบอำนาจมาเอง ซึ่งเราเห็นว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเราจำเป็นต้องได้ ปากจากปากคำเขา
หมายความว่าวันนี้สคบก็จะรอจนถึงช่วงเย็นเลยใช่ไหม
โดยตรง ไม่รอครับไม่รอครับ อันนี้ก็คือเป็นการขัดหมายเรียกนะฮะมีความผิดนะครับ เราก็ส่งดำเนินคดี เปรียบเทียบความผิดตามขั้นตอนต่อไป
แสดงว่าจะส่งวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะสรุปสรุปเรื่องไป
ในกรณีของสามดาราพรุ่งนี้ก็จะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้นะฮะเราเชิญสามดาราตรงนั้นมาเป็นหนังสือเชิญยังไม่ได้เป็นหนังสือเรียกนะครับ ก็ดูเหตุผลความจำเป็นที่เขาจะเข้ามาได้หรือไม่นะครับ
ในส่วนหนังสือเชิญนี้เราสามารถปฏิเสธได้ไหมคะ หรือว่าจะขอไปเตรียมเอกสารก่อนแล้วค่อยเข้ามาทีหลังได้ไหมคะ
ครับจะเข้าลักษณะนั้นหนังสือเชิญนะฮะก็คือแค่เชิญก่อนนะในเบื้องต้น
เขาจะมีกรอบระยะเวลาไหมคะ
ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มาเราอาจจะพิจารณาออก หนังสือเรียกต่อนะฮะก็จะเข้าเกณฑ์คุณพอวันนี้นะครับตอนนี้นะฮะในรูปคดีเนี่ยเราได้ สืบ ข้อเท็จจริงในบางส่วนมาแล้วนะฮะมาประกอบการพิจารณาเนี่ย ในขั้นตอนต่อไปของเราดีกว่านะฮะของเราเนี่ยก็คือเรื่องขัดหนังสือเรียกเดี๋ยวเราดำเนินการนะในวันนี้ ในเรื่องชั้น องค์ประกอบ พยานหลักฐานต่างๆที่จะอาจเข้า คดีอาญานะฮะฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเดี๋ยวเราจะสรุปสำนวนต่างๆที่เราได้นะฮะเสนอไปทางตำรวจไปนะฮะบกปคบต่อนะครับในชั้นในการเพิกถอน อของบริษัทเนี่ยฮะประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงเนี่ยเราอยู่ระหว่างการ พิจารณาเพิกถอนอยู่นะฮะ ในในในเหตุที่เราจะคุยกันตอนบ่ายนี้นะครับ ในส่วนของ ความผิดตามมาตรา สิบเก้า เนี่ยนะฮะเราก็จะเสนอเข้าคณะกรรมการขายตรงตลาดแบบตรง ไปพิจารณาดูนะฮะว่า ผิดตามมาตรา สิบเก้า หรือไม่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ